สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเปลวให้ชื่อว่าทักษิณ คนฆ่าตัวเอง หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลวหยิบยกเอาคำพูดคำพูดหนึ่ง ซึ่งเป็นคำพูดที่บอกว่าผมกลับมาแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักนึกถึงคำพูดของใครครับ ผมกลับมาแล้ว เอาละคุณเปลวเฉลยอย่างนี้ครับบอกว่าไอ้คำว่าผมกลับมาแล้วเนี่ยผมในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่ผมซึ่งหมายถึงเปลวสีเงินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ผมในที่นี้เป็นเขาเขาที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร นักโทษรันอินคุกเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนั้นแหละครับ เห็นช็อกไปแป๊บหนึ่งตอนที่ถูกอัยการสูงสุดในสั่งฟ้องในคดีหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็นัดที่จะนำตัวไปส่งฟ้องศาลวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ช็อกไปอยู่แป๊บหนึ่ง แต่พอหายช็อกเนี่ยก็ดิ้นสิครับ ทีนี้ดิ้นสู้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับตามสไตล์ของคนมีบารมีเหนือสามสถาบันอำนาจ ประเทศแต่สู้ตามนิยามเก่งแต่ปากส่วนขี้เต็มกางเกงยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ เมื่อวันเสาร์เนี่ยไปเป็นประธานฉลองบวชลูก พรรคเพื่อไทยที่จังหวัดปทุมธานี นักข่าวเนี่ยเขาถามว่า สิบแปด มิถุนายนนี้เนี่ย จะไปศาลตามที่อัยการนัดไหม ทักษิณนี่ก็ตอบสมาเนี่ยหอนเกลียวกันทั้งอำเภอเลยนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับแน่นอน ส่วนจะต่อสู้คดีอย่างไรเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับคดีนี้ คดีนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนปฏิวัติยัดข้อหายังไง คดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียวก็พยายามที่จะนำไปตีความเพื่อให้มันมีมูล เมื่อคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่น ก็ไม่กล้าที่จะสั่งไม่ฟ้องก็เลยต้องสั่งฟ้องซึ่งไม่ใช่หลักกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรครับ นี่เป็นคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับ คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ อืม แรงไม่ตกดีจริงๆนะครับ นักข่าวถามทักษิณเรื่อง กังวลเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวหรือไม่ ทักษิณก็ตอบด้วยความเร็วเหนือแสงทันทีนะครับบอกว่าโอ้ยไม่มีอะไรหรอกครับ คดีเนี่ยแทบจะไม่มีมูลแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษอยู่ คือการทำคดีแต่ละข้อกล่าวหาตั้งแต่ต้นที่มีการข่มขู่ตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนโดยผู้บังคับบัญชา คดีมันไม่ควรเป็นคดี นี่ก็เป็นคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ผู้ที่อ้างว่าอยู่กับธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ คุณเปลบอกว่าต้นไม้พิษกับไอ้คำว่าขี้โกงสารพัดพิษเนี่ย มันออกลูกมาเป็นคอกหรือว่าออกลูกมาเป็นดอกผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะเป็นต้นไม้ประจำตระกูลนะครับเพราะว่าเห็นพูดถึงประจำแล้วก็พูดถึงบ่อยมากเหลือเกินแน่นอนไอ้เสียงสูงแบบนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงตอนที่ยิ่งลักษณ์ตอบคำถามนักข่าวว่าไม่หนีขึ้นมาฉับพลันเลยนึกขึ้นมาได้ทันทีจำได้ใช่ไหมครับตอนนั้นยิ่งลักษณ์ตอบว่ายังไง ยิ่งลักษณ์เนี่ยตอบว่าดิฉันเองไม่หนีไปไหนหรอกค่ะแม้ดิฉันจะเป็นผู้หญิงแต่ดิฉันก็กล้าเผชิญเหตุการณ์ต่างๆค่ะ พอสะบัดไมค์เสร็จปุ๊บก็เบะปากก่อนที่จะสะบัดหน้าซ่อนเสยะเลิศค่ะแม่คุณไม่ทูลหัวของบ่าว พี่ก็ไม่หนี น้องก็ไม่หนี แต่ปรากฏว่ายังไงล่ะครับเพ่นแนบทั้งคู่เลยนะครับเมื่อวันซืนเนี่ยพี่ก็ยืนยันว่าไม่หนีอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วครับไม่หนี แต่ถามคำเถอะครับ คือตามพจนานุกรมของตระกูลแมวเนี่ย คำว่าไม่หนีเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่องหมาลอดอย่างนั้นใช่หรือเปล่า ปากนี่เก่งอยู่แมบๆนะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบมิถุนายนก็มีข่าวจากสำนักงานอัยการ บอกว่าทีมทนายทักษิณเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุดเรื่องการพิจารณาสั่งฟ้องนายทักษิณตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นการยื่นร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปใจความตามหนังสือที่ยื่นเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ คณะกรรมการสอบสวนในขณะนั้น ถูกข่มขู่จากรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดี ทำให้นายทักษิณเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมในการพิจารณาสั่งคดีจากอัยการสูงสุด จึงขอให้อัยการสูงสุดทบทวนการสั่งฟ้องนายทักษิณตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรบคอมพิวเตอร์ ทบทวนสมัยอีกครั้งหนึ่งเพื่อความยุติธรรมด้วย นี่เป็นหนังสือที่อัยการส่งถึงอัยการสูงสุดนะครับแม่คุณเปลบอกว่าต้องมันต้องให้ได้อย่างนี้สิครับไม่งั้นจะเสียชื่อนักโทษเทวดาหมดนะครับสมแล้วล่ะครับที่เขาร่ำลือกันว่าเป็นเจ้าสำนักผีโม่แป้งนะครับ ตอนที่อัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่ง ตอนนั้นก็ทำหนังสือขอความเป็นธรรมยืดเวลาของคดีออกไปนั่นยังเป็นเรื่องปกตินะครับ ยืดแล้วอัยการสูงสุดก็นัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งคราวนี้อ้างว่าป่วยก็เลื่อนไปก็ยังปกตินัดฟังใหม่ คราวนี้เอาอีกแล้วครับ อัยการอ่านคำสั่งแล้วว่าสั่งฟ้องพร้อมนัดวันนำตัวไปส่งฟ้องศาลพอใกล้จะถึงวันก็ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้อัยการสูงสุดเนี่ยทบทวนการสั่งฟ้องอีกแล้วครับท่าน ตรงนี้ ต้องถือว่าอะปกติคือไม่ปกตินะครับอ้างหน้าตาเฉยเลยบอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนั้นเนี่ยถูกรัฐบาลคสช.ข่มขู่จนขาดอิสระรวบรวมพยานหลักฐานทางคดี ทักษิณก็อ้างว่าเขาถูกรัฐบาลคสช.เนี่ยยัดข้อหาพูดกันชัดๆเนี่ยนะครับชาวบ้านฟังแล้วมึนตึบ ตกลงอัยการ จะดำรงมาตรฐานในการสั่งคดี สิบแปด มิถุนายนนี้ด้วยการนำตัวทักษิณไปส่งฟ้องศาลตามคำสั่งฟ้องเดิมที่สั่งไปแล้วหรืออัยการจะสร้างมาตรฐานใหม่ครับ มาตรฐานใหม่ด้วยการยอมทบทวนคำสั่งฟ้องตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยยื่นคำร้องแล้วก็เลื่อนการนำตัวทักษิณส่งฟ้องศาลออกไปก่อน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ แม่มันก็มีเรื่องให้ลุ้นกันเป็นรายวันได้ดีจริงๆนะครับเอาละใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ผมซึ่งหมายถึงเปลวสีเงินเนี่ยฟันธงอย่างนี้เลยครับว่าอัยการสูงสุดไม่ทบทวนหรอกครับ คงจะให้เป็นไปตามคำสั่งเดิมคือสิบแปดมิถุนายนเนี่ยทักษิณต้องไปพบอัยการเพื่อให้อัยการเนี่ยนำตัวไปส่งฟ้องศาล หลักฐานใหม่ ที่บอกว่าคสช.ยัดข้อหาข่มขู่พนักงานสอบสวนเนี่ยถ้ามีก็เอาไปสู้กันในศาลโน่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าอ้างแบบลมเพลมพัดหวังจะยืดคดีในชั้นอัยการแบบนี้นะครับขืนยอมตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิบัติหมดนะครับ ส่วนทักษิณจะไปพบอัยการตามนัดคือวันที่สิบแปดมิถุนายนหรือไม่เนี่ยถึงตอนนี้ ไม่ต้องวัดใจอัยการกันแล้วครับโน่นต้องไปวัดใจทักษิณว่าแน่จริงหรือว่าแน่แต่ปากเอาให้แน่นะ ก็บอกแล้วยังไงล่ะครับว่าเดือนมิถุนาคาบกรกฎาเนี่ยมันจะมีเรื่องสนุกสนุกให้ลุ้นกัน เรื่องของเศรษฐาจะอยู่หรือจะไปเนี่ยอันนี้เขามองข้ามช็อตไปตั้งนานแล้วล่ะลุงคือมันไม่มีราคาอะไรเลยนะครับในตลาดเครดิตผู้นำรัฐบาลในตลาดตุ๊กตาเสียกระบาลแล้วก็พอจะมีบ้างนะครับก็นักโทษยืนค้ำกระบาลเป็นนายกตัวจริงซะขนาดนั้นเนี่ยหุ่นเชิดมันจะมีน้ำยาอะไร ก็ดูสิครับตลาดหุ้นตลาดทุนพุ่งเนี่ยหัวดิ่งเหววันแล้ววันเล่าจนไม่เห็นอนาคตมันก็บอกชัดๆอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลเศรษฐาในแอ่งตีนของทักษิณเนี่ย นักลงทุนทั้งในและนอกประเทศเขาหมดความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศบินไปผลาญเงินมาแล้วเกือบทั่วทั้งโลกโม้แหลกเลยนักลงทุนประเทศนั้นประเทศนี้สนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วดูสิครับ ดูสิครับ บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีรายใหญ่ๆของโลกเดี๋ยวบริษัทนั้นเดี๋ยวบริษัทนี้ย้ายฐานการผลิตไปอยู่เวียดนามบ้าง ไปอยู่อินโดนีเซียบ้าง เดี๋ยวก็ไปมาเลบ้างอะไรบ้างตอนนี้ทั้ง Google ทั้ง Microsoft ทุ่มงบประมาณร่วมแสนล้านบาทเขี่ยประเทศไทยทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปตั้งฐานการผลิตอยู่ที่มาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านเรา เมื่อวานนี้ก็เอาอีกแล้วครับ ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของโลกไต้หวันกับเนเธอร์แลนด์เขาร่วมทุนกันประกาศย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศสิงคโปร์ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยก็มีแต่กลุ่มจีนเทาร่วมทุนกับกลุ่มอำนาจกากีเทาตั้งเครือข่าย call center และก็เว็บพนันออนไลน์พ่วงบัญชีม้านั่นแหละครับ ก็มีแค่นั้นแหละครับ สิบเดือนเศรษฐาเนี่ยเฟื่อฟ้า ไร้ฝั่งจนตอนนี้เนี่ยเห็นหมายืนขี้อยู่กลางถนนเนี่ยก็แทบจะทึกทักว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับนายกตัวจริงนั่นก็เหมือนกัน ตอนที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องเนี่ยก็ทำเป็นสงบเสงี่ยมไปพักหนึ่งยังนึกภาวนาบอกว่าเนี่ยแม่ถ้ารู้จักเจียมตัวเจียมตนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ขอให้ตลอดรอดฝั่งนะครับแต่ปรากฏว่าดีได้พักเดียวเท่านั้นแหละครับดีแตก คนดีแตกเนี่ย ถ้าไม่ตายก็คางเหลืองนะครับเที่ยวไปให้สัมภาษณ์ แล้วก็พลาดพิงไปถึงบ้านป่ารอยต่อเชื่อมโยงไปถึงสวสี่สิบคนที่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องเศรษฐากระทบชิ่งไปถึงสองปอนู่นเลย มันเท่ากับแก้ผ้าให้โลกเขาเห็นกันว่าทักษิณเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดไปบ้างเลยไม่เคยเลย มีแต่ไปโทษคนอื่นว่ากลั่นแกล้งใส่ร้ายตะพึดตะพือโทษกระบวนการยุติธรรม โทษคสช. โทษพลเอกประวิตร โทษพลเอกประยุทธ์ โทษสื่อส่วนนายพาพยาป๊อกป๊อกปอปลาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ เมื่อดีแตกก็กลาง พลานทำตัวเป็นพระยาเหยียบเมืองคับพองเดินสายแสดงอำนาจบารมีไปทั่วด้วยความย่ามใจ ขนาดขึ้นเวทีฉลองงานบวชลูกพรรค เมื่อวันเสาร์เนี่ย จับไมค์ได้เท่านั้นแหละครับปลุกระดมทันทีเลย ทักษิณบอกว่าอย่างนี้ ผมกลับมาแล้วครับ พี่น้องชาวเสื้อแดงก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมซาบซึ้งที่เห็นพี่น้องเสื้อแดงยังคงแข็งแรงโดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานี บางคนมากอดผมแล้วก็ร้องไห้นึกไม่ถึงว่าผมจะกลับมาผมก็ยอมรับว่านึกไม่ถึงเหมือนกันว่าผมเองจะได้กลับมา นี่แหละครับไปพูดเอาไว้ในงานมงคลก็คืองานบวชพระนะครับ คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ สิบแปดปีมาแล้วนะครับแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาเนี่ยมันจะวนลูปเข้าสู่บรรยากาศของการเผาบ้านเผาเมืองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ ประโยคที่ทักษิณโฟนอินจากต่างประเทศมาถึงเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยยังก้องอยู่ในหูไม่หายเลยนะครับจำได้ใช่ไหมครับประโยคที่บอกว่าให้พี่น้องต่างจังหวัดเนี่ยไปที่ศาลากลาง ผมอยากฝากบอกคนเสื้อแดงทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องคนเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องคนเสื้อแดงต่างจังหวัดไปที่ศาลากลางให้เต็มที่เลย ประโยคของทักษิณตรงนี้เนี่ยจำกันได้ใช่ไหมครับ คุณเปลบอกว่าจะเอากันอย่างนี้ในเดือนสองเดือนนี้ทักษิณออกเดินนำหน้าเลยสิครับหรือว่าจะหนีก่อนแล้วค่อยโฟนอินเข้ามาเอายังไงครับ เอาเป็นว่ามีเวลาให้นอนคิดอีกเจ็ดวันก็แล้วกันจะเลือกแบบที่หนึ่ง หรือว่าเลือกแบบที่สองตกลงปลงใจแบบไหนเนี่ยแล้วค่อยประกาศอีกทีก็ยังทันนะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าเกิดว่าเอาแบบแรกเนี่ยคนเสื้อแดงเขาก็จะได้ประจำจุดกันแต่ถ้าเกิดเอาแบบหลังนายใหญ่ขึ้นฝั่งหนีรอดไปแล้วเนี่ยพวกเขาจะได้ไม่ต้องแบกเรือตามขึ้นภูเขาให้ดูเป็นงั่ง งั่งรอบที่สองยังไงล่ะครับ